ค่ะสวัสดีค่ะจากสวนอุ่นใจนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะรู้จักกันดีนะคะ แต่วันนี้จะมาแนะนำสรรพคุณเพิ่มเติมนะคะ ก็คือต้นพลับพลึงนะคะ นี่ ต้นพลับพลึงเนี่ยอันนี้จะเป็นพันธุ์ดอกสีขาวนะคะ นี่ แต่จะมีอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ จะเป็นดอกสีแดงนะคะ ก็คือดอกเขาจะสีแดงหมดเลยนะคะ ตัวพลับพลึงเนี่ยเป็นพืชนะคะ ที่มีหัวเหง้าเป็นหัวหัวอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็อายุยืนนะคะสรรพคุณที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ในส่วนของใบของเขานะคะ ใช้ในส่วนของเวลาที่เกิดอุบัติเหตุคนรถล้มหรืออะไรเงี้ยมันจะมีอาการฟกบวมนะคะ ก็คือเลือดเนี่ยเขาก็คือจะเป็นจ้ำๆนะคะ ก็คือจะมีอาการปวดนะคะ เราจะใช้ใบพลับพลึงนะคะ ย่างไฟก็คือเอาไปย่างไฟเนี่ยให้มีการอ่อนนุ่ม ใบเขาอ่อนนุ่มนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็คือจะเอาใบพลับพลึงเนี่ยไปพันบริเวณที่เป็นนะคะ มันจะช่วยในการกระจายเลือดลมที่ค้างค้างอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วก็ลดบรรเทาอาการเจ็บปวดได้นะคะ มันก็จะทำให้ดีขึ้นตัวนี้นะคะ
ไม่จำเป็นต้องรถล้มก็ได้นะ อาจจะเป็นเหมือนประมาณว่าแค่ฟกช้ำบวมทั่วไปก็ใช้ได้เหมือนกัน
ฟกช้ำบวมทั่วไปก็ใช้ได้นะคะ ส่วนในกรณีที่คนฟกช้ำบวมนะคะ ทั้งตัวอย่างเช่นเจออุบัติเหตุทั้งตัวอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถที่จะใช้ตัวใบพลับพลึงเนี่ยก็คือ ปูบนแคร่นะคะ ผสมกับแบบพวกใบหนาดใบเปร่านะคะ แล้วก็ใช้เตาถ่านเนี่ยให้ความร้อนอยู่ข้างล่างใต้แคร่นะคะ แล้วก็อาจจะใช้สังกะสีในการที่จะปูเหนือเตาถ่านให้มันกระจายความร้อนนะคะ ตัวฤทธิ์ของสมุนไพรเนี่ยเขาจะค่อยๆซึมเข้าไปช่วยบรรเทาอาการบาดเจ็บตัวตรงที่บริเวณฟกบวมของเราได้นะคะ ทั้งตัวนะคะ แล้วก็มันสามารถใช้สำหรับคนอยู่ไฟได้ในกรณีเดียวกันนะคะอาจจะผสมสมุนไพรเพิ่มสำหรับการอยู่ไฟได้ด้วย คือช่วยในการขับน้ำคาวปลา นะก็คือหลังคลอดบุตรอย่างเงี้ยก็คือจะมีเลือดเสียอยู่ก็ขับน้ำคาวปลาแล้วก็เลือดเสียหลังคลอดบุตรได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็คือจะเอาไอ้ส่วนที่เป็นใบเนี่ยไปคั้นเอาน้ำเนี่ยก็คือน้ำเนี่ยที่มียางเหนียวๆข้างในนะคะ ตัวนี้เนี่ยไปเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งของน้ำมันนวดนะคะ แก้ฟกบวม หรือว่าน้ำมันนวดอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ อันนี้สรรพคุณดีมากๆนะคะสำหรับยางที่อยู่ข้างในเนี่ยสีขาวๆเนี่ยอย่างเงี้ยเหนียวๆนะคะ ก็เป็นสมุนไพรที่ควรที่จะปลูกติดบ้านกันเอาไว้นะคะ เพราะในเหตุฉุกเฉินหรืออะไรเงี้ยเราสามารถใช้เขาได้เลยนะคะ ก็สรรพคุณค่อนข้างดี แต่ว่ามีข้อระมัดระวังนิดนึงนะคะ เราจะใช้สำหรับภายนอกเท่านั้น เราจะไม่เอาไปรับประทานนะคะ เพราะมันจะมีสารที่มีความเป็นพิษสำหรับร่างกายเวลาที่ทานเข้าไปอยู่นะคะ แล้วก็เลยจะใช้สำหรับภายนอกเท่านั้น นะ อันนี้ก็คือจะเป็นสรรพคุณสมุนไพรดีๆสำหรับพลับพลึงนะคะ ที่อยากจะแนะนำกันเอาไว้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย